อ้ายนี่เปรียบจั่งควายบักเลเฒ่า หากยังบ่ถึงดินพะนะ ไหลเวินไปเวินมา จนบ่มีเกียร์จ้ำพะนะ ที่จริงแล้วสิแม่นจอกเด้ จอกหากยังบ่ถึงดินนี่ แต่เขาเว้าเล่นเขาเลยว่าไหลเวินไปเวินมา ควายบักเลเฒ่าจั่งใดมันสิไหลเวินไปเวินมาน่ะ เขามันก็คือควายเฮานี่ล่ะ เขามันสิคล้ายๆ ลักษณะของเฮา แต่ลางคนมันสิตากว่านี้ มันก็เลออกไป มันก็เฒ่า เข้าป่าบ่ได้วันเถาะ เข้าป่าบ่ได้ เพราะว่ามันคากกไม้ แม่มันสิพาเขา มันเข้าบ่ได้ มันเลแล้ว มันสิเข้าป่าบ่ได้ เป็นควายคนที่บ่อยากได้ เป็นคันสิถิ่มก็จั่งใด คันสิขายก็จั่งใด บ่มีคนซื้อ นอกจากสิเฒ่าตาย เขาสิเอาไปหยัง แต่กี้ไถนา มันบ่มีแฮงไถนาแล้วลูก <laughs> คนสิบ่ไถนามัน เพราะว่ารู้โตนมันเฒ่าแล้ว มันหมดกำลังสิดันไถแล้ว เปรียบแล้วคือผู้บ่าวเฒ่า คือบ่าวเฒ่า คือผู้บ่าวเฒ่า เขาจั่งเว้าปัญหาว่า อ้ายนี่เปรียบจั่งควายบักเลเฒ่า หากยังบ่ถึงดิน ไหลเวินไปเวินมาโลดบ่มีเจียจ้ำ ไหลเวินไปเวินมาโลดบ่มีเจียจ้ำ